3 เหตุผลในการผลิตน้ำมันอโรมาทองไพโรจน์ 1. เพื่อรักษาตนเอง 2. เพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาโรคเดียวกันโรคไมเกรนนะคะ 3. นะคะเหมาะสำหรับยุคนี้เลยนะคะ ยุคออนไลน์ยุคดิจิตอลเนี่ยนะคะ หลังจากโควิดเนี่ยมาเนี่ยทำให้ต้องใช้ออนไลน์กันมากขึ้นนะคะ ตนเองเนี่ยเคยเป็นพยาบาล แล้วยกคนไข้หมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทเคยเดินไม่ได้ 3 เดือนเศษ หมอก็ฉีดสีนะคะเข้าไปที่ไขสันหลังเพื่อ จะผ่าตัดนะคะ แต่นี้มันสีคงค้างในสมองอะจะปวดศีรษะมากอะไรเงี้ย สุดท้ายหมอก็เปลี่ยนการรักษา แต่หลังจากนั้นเนี่ยคือเราทุกข์ทรมานมากทุกเดือนทรมานบางทีต้อง เจาะน้ำไขสันหลังออกทุกข์ทรมานมาก และรักษาทุกวิถีทางเป็นเวลาเกือบ 20 ปี จนมาเรียนแพทย์แผนไทยตัวนี้เลยค่ะนะคะทำมาเพื่อรักษาตนเองและก็ช่วยเหลือผู้อื่น